ขอมาเราจัดให้สำหรับช่วงนี้ เรามากระย่องกระแย่งกันสักหน่อยดิ
เมื่อวานนี้แม่ๆยังไม่ได้เต้นไม้ย่องนะคะ
จังหวะ โอ้ คุณแม่แกอยากจะเต้นมาย่อง ฮะฮะ
อ๋อโซนด้วยนะคะ
จ้า เดี๋ยวจัดโซนให้นะฮะรอบหน้านะสำหรับช่วงนี้เอามาย่องก็ได้ขอเสียงหมาหน่อยเร็วหมาเขาร้องยังไง มองมองตาแล้วยิ่งพาหัวหน้าเสียสอนมองน้องนานๆสบตาหวานหวานสถานหัวใจ ตามจริงจริงเอาแม่ยอดจริงและอีกชิดไร ยามจะยิ้มด้วยใจจะทำจะไหนได้ห้องมาเมื่อเอา ทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยนะจะแม่น้องยาวใช่ว่าพี่จะมารบว่าเราให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยัง